นี่ราชประชา
ไอเดี๋ยวนะ อะไรนะเกียรติ คงอะไรนะ รู้ใช่ไหมที่ท่าอะไรไปแล้วถ้าลูกเข้าประตูนี่โกรธเลยนะ เรียกประตูด่าเลยทั้งที่โกรธเลยนะ
นี่เด็กสร้างแล้วนะครับอายุยังน้อย
เล่นให้สุด ลูกครึ่งอีกแล้วเหรอครึ่งฝรั่งเศสเหรอ ใครนะ
ตะวันครับ
พ่อสุโพ เชียงใหม่ เอฟ ซี จะยิงได้ไหม นะคะเรามารวมตัวกันในขณะนี้เนี่ยก็มีทั้งตัวในไทยหลายคนก็บอกว่าเราไม่ได้ตัวแบบว่าที่หลายคน expect ตัวพวกไทยลีกก็ต้องเห็นใจเพราะว่าลีกยังเปิดอยู่ แต่ก็เชื่อว่าน้องๆทุกคนเนี่ยน่าจะทำได้ดีไม่ดีเนี่ยกลับไปบางคนอาจจะเป็น rising star เลย นะคะก็ต้อง ต้องเก็บเก้าแต้มเพราะว่าเราไม่มีประโยชน์ที่จะได้ที่สองเสียเวลาไปวัดกับคนอื่นใช่ไหมคะก็แมตช์ต่อแมตช์นะคะ แล้วก็เราก็ เป็นแมตช์สำคัญเป็น first match ของพี่นะคะต้องขอบคุณน้องๆทุกคนนะคะที่เสียสละขอบคุณโค้ชขอบคุณทีมงานขอบคุณเจ้าหน้าที่ทางสมาคมนะคะ
สามสองไม่ได้ไม่เป็นไร
พี่โย่งก็ได้ไปแล้วไม่ใช่หรอ
ไม่เป็นไรคือไม่ได้แล้วอยากให้น้องๆได้ไง
พี่โย่งได้ไปก็เท่านั้นแหละกูไม่เห็นจะตอบไลน์ เป็นโค้ชที่ไม่ค่อยคุยไลน์เลย กูโดนด่าตลอด
คือเกมนี้นะไม่ใช่เล่นไม่ใช่
เป่ายิงฉุบนะครับเป่ายิงฉุบ
ทีเดียว
แพ้แพ้
ทีเดียวแพ้ออกเลย
ทีเดียวเลย
เอาความปกติ
หนึ่งสองสามอ่า
ไป
เออพร้อม Are you ready? One, two, three. น้อยออก เอออ่ะโอ โอ น้อยออก
เอาการ final นี่เข้าชิง
กูดู เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวกูดูนะอีกันมันเล่นไม่เป็นหรอกมันมองกูกูเอาอะไรมันก็เอานั้นแหละ
นี่เด็กน้องฉันน้องต๊อบนะใครจะดวงดีกว่ากันอ้าวยืนชมแข่งกันเล่นเป็นนะเปล่า
สองในสามนะ
สองในสาม
สองในสามเหรอ
Two in three winner two in three
เอาหน้าเหมือนคน อ่ะสองในสามนะคะว่าพร้อม one two three นะ
มึงดูแล้วกัน
Are you ready?
ภาษาอังกฤษ
หนึ่งสอง one two three อ่าหนึ่ง หนึ่ง one one two three นะพร้อม Are you ready? One two three เออ
เท่ากันเท่ากัน
One one Are you ready? โอเค One two three ไปเลย
มันเล่นตำแหน่งอะไรอะ กองกลางนะ ถ้าเล่นไม่ดีต้องลงโทษเลยนะ มามามา
ยินดีด้วยจ้า
แล้วมีอีกนะคะศึกษาใช่ไหม
สองสาม เออยิ้มเออเลิศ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 